สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ Nissan Juke นะครับจะมาเปลี่ยนคอยหัวเทียนกันนะคอยหัวเทียนมันถึงอายุละรถมัน หนึ่งแสนสามหมื่น โลแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกันเองนะครับรถมันหมดหมดประกันไปแล้วล่ะเนี่ยครับ รถที่บ้าน รถมันหมดประกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน คอยล์จุดระเบิดนะครับ เราจะเปลี่ยนนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องถอดชุดนี้ขึ้น เดี๋ยวพิจารณาก่อนนะครับว่ายังไงบ้างต้องถอดต้องถอดไอ้ฝาชิ้นนี้ออกเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันครอบกันยังไงอยู่นะไม่น่ายากอ่ะเห็นมันน็อตยึดน็อตแค่สองตัวเองปัญหาคือไอ้พวกสายข้างบนเนี่ยเราจะเอาออกยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับ ถอดน็อตนะครับ ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งข้างล่างสี่ตัวนะครับกำลังถอดอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวทั้งหมด โอเค ล้วงยากนะ แม่เหล็กดูด ง่ายกว่า แต่มันจะล่วงไปแล้วเดี๋ยวจะงานเข้านะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองขยับก่อนนะว่ามันได้ไหม โอเคหลุดทั้งชิ้นแล้วเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะถอดท่อนี้ออกกับท่อยาวออกนะครับ นะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นมาทั้งชิ้นอันท่อนี้เก็บได้ ท่อนี้เป็นชิ้นเดียวกัน เวลาเราถอดออกเนี่ย มันจะมีร่องของไอตัวกิ๊บล็อกอยู่เอากิ๊บล็อกเข้าร่องเดิมนะครับมันจะได้แน่นนะ อันไหนที่ไม่ใช้เราทยอยเก็บก่อน นะ ทางนี้มีท่อที่ต้องถอดออกท่อนี้อยู่ข้างบนต้องถอดออก นะแล้วก็ท่อท่อตรงเนี้ยท่อหายใจอ่ะ น่าจะเป็นท่อไอ้นี่ นะเดี๋ยวเรายกชิ้นนี้ขึ้น ติดอะไรเอ่ยขอดูก่อน ท่อนี้ ท่อนี้ต้องเอาออกท่อนี้มาจากข้างหลัง นะ อันนี้เป็นโซลีนอยด์นะครับ นะแล้วก็ท่อใหญ่ท่อนี้ เอาออก นะ ไขนี้ออก มีอะไรอีกไหม โอเคนะนี่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ท่อออกยกขึ้น อ่าโอเคถังน้ำอีกใบหนึ่งเอาถังน้ำออกครับถังน้ำขวางมือ นะรู้สึกมันจะยกได้เลยนะ จำได้ว่าเคยแกะทีหนึ่งอ่านี่ถังน้ำยกขึ้นได้เลยไปข้างนี้ก่อน นะได้ไม่เกะกะ ชุดนี้ยกขึ้น ติดอะไรอีกไหม อ่าออกแล้วครับ อ่า มีสายอะไรไหมไม่มี มีไหมมีอะไรติดไหม ดึงออกดึงปลั๊กออกเดี๋ยว อึ๊บอ่าโอเค ทีนี้ชุดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยน เขาเปลี่ยนมาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนี่ยครับคอยมันเสียคอยมันเสียมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ ดูด้วยตารู้เลยว่าตัวนี้ของใหม่ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสามหัวนะครับก็มีหัวนี้หัวนี้หัวนี้นะถอดทีละหัว ยกขึ้นทีละหัวใส่ทีละหัวนะเขานับ หัว หัวคอยเนี่ย นับจากหน้าเครื่องมานะครับหน้าเครื่องหัวนี้คือหัวที่หนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่หัวที่สองเปลี่ยนมาแล้วก็คือตอนนี้ก็เหลือสามหัวนะครับหัวที่หนึ่งหัวที่สามหัวที่สี่ ดึงปลั๊กออก นะแล้วก็ถอดครับ นี่คอยหัวเทียน นี่ อันนี้คอยใหม่ครับที่เราจะใส่เข้าไป อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หัวแรกก่อนนะครับ นี่นะ ก็ หัวหนึ่งพันพันหน่อยๆ อันนี้ของศูนย์หัวหนึ่งสองพันเจ็ด เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะใส่นะเดี๋ยวเราเอาโซเนกฉีดเข้าไปในรูน็อตหน่อย
เดียวพอไม่ต้องเยอะ เออพอแล้ว
อ่า โซเนกฉีดเข้าไปรูน็อตหน่อยไขน็อตกดน็อตเข้าไปก่อน ตึงมือพอนะครับไม่ต้องฝืนนะ ปลั๊ก ปลั๊กอันนี้เอา contact cleaner ฉีดนะครับทำความสะอาด นะ contact cleaner นะครับย้ำนะครับว่าเป็น contact cleaner นะไม่ใช่เอาโซเนกไปฉีดปลั๊กนะไม่ได้นะครับ มันแฉะนะ contact cleaner ฉีดเข้าไปแล้วมันจะแห้งอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยคืนเข้าไปเรียบร้อย นะ โอเค แล้วก็อีกสองหัวทำเหมือนกัน อ่าผมคลายน็อตไว้ก่อน กิ๊บอันเนี้ยถ้ามันเก่ามากๆนะมันจะแตกบางทีเรากดปุ๊บแล้วกิ๊บมันจะแตกพอกิ๊บมันแตกแล้วมันจะหลวมวิธีงัดกิ๊บไม่ให้แตกเดี๋ยวทำอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดูแต่อันนี้มันยังไม่แตกมันยังเหนียวอยู่อย่างนี้นะถ้าเรากดลงไปเนี่ยบางทีอ่ะมันจะหักตรงนี้ วิธีการแกะไม่ให้มันแตกก็คือเอาไขควงเนี่ยมางัดงัดจากข้างหน้าออกแล้วจับแบบประคองประคอง นะ ช่วยได้อยู่ นี่ออกแล้ว งัด ไม่ต้องงัดแรง งัดข้างๆค่อยๆงัดเบาๆแต่ว่าอันนี้เหนียวพลาสพลาสติกดี ปกติเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วพวกวีโก้เนี่ยอยู่หน้าเครื่องปลั๊กอะไรเงี้ยเรียบร้อยหมด โอเค อ่ะคอยอันที่สองใส่ลงไปครับ นะ ฮึบ อ่าโซนิกฉีดรูน็อตหน่อย หล่อลื่นมันนิดนึง อ่าไขน็อตลงไปฮะ
ไอ้ ใบรับประกันติดวันไว้จะได้รู้
เสร็จแล้วเหมือนเดิม contact cleaner ฉีดครับ ทำความสะอาดปลั๊ก หัวสุดท้าย confirm อีกทีครับปลั๊กหลวมไหม นะเพราะว่ามันรื้อยากนะปลั๊กหลวมไหม เข้าดีไหมนะอ่ะเสร็จแล้วประกอบคืนครับ เอาชุดคอยดีขึ้นประกอบคืนครับ อันนี้นะ ผมว่ากระดาษบังไว้เอากระดาษเนี่ยเช็ดหน้าแปลนเขาหน่อยให้ให้มันสะอาดหน่อยนะ เนี่ยเอากระดาษเช็ดหน้าแปลนหน่อย ให้มันเลี่ยมเลี่ยม ประกบไปมันจะได้ไม่มีร่องอากาศนะครับ แต่ว่ายังไงเขามีโอลิงอยู่แล้วล่ะ ที่ฝาเมื่อกี้เห็นเป็นโอลิงนะไม่ได้ประเก็นนะตอนแรกคิดว่าเป็นประเก็น มันไม่ร้อนอ่ะนะเขาเลยใช้โอลิง อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวยกฝาใส่ครับ โอเค อ่ะ อ่ะ ท่อเข้าที่เดิมก่อนอึ๊บมันจะได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ผมใส่น็อตตัวบนก่อนนะ น็อตตัวนี้คล้องไว้ก่อน ให้มันทำทำ ทำทางไว้ก่อน อ่าว่า จะอยู่ล็อกประมาณนี้นะ คาน็อตไว้นิดนึงก่อน อ่าต่อไป ตัวบน ตัวนี้ก็คาไว้หน่อยนึงก่อน อ่าให้แบบทำทางไว้ก่อนว่าเฮ้ย ไม่ควรจะห่างไกลกว่านี้เยอะนะอ่า ตัวนี้ ตัวนี้เอามือไขยากนะเดี๋ยวมันร่วง นี่เราแม่เหล็กแย้งเข้าไปครับ ถ้าเราเอาบางทีเอาประแจ จับนะแม่งร่วง เคยอยู่ อ่ะ โอเคคาน็อตได้ละตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ นะตัวนี้ กดลงมาให้สุดครับ แต่ยังไม่ต้องแน่นนะเผื่อขยับ ฮึบ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งกดเข้าไปก่อน อ่ะข้างล่างอีกข้างล่างอีกสามตัว ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แบบเอาเอาพอตึงมืออ่ะ ไม่ต้องโหนอ่ะ สุดท้ายครับท่อ นะ ไขท่อ อ่าเรียบร้อยครับตรวจความเรียบร้อยอีกรอบนะครับอีกรอบครับมีไหนไม่ได้เสียบไหม confirm สายดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวสตาร์ทมาไฟโชว์อีกงานเข้าอีก นะ เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเราเอาของออกกันแล้วเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถ test ดูครับ อ่ะสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถกันครับ ฮึบ อ่ะดูมีไฟอะไรโชว์ไหม โอเคนะครับปกติหมดนะเบิ้ลหน่อย แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเราจะรถไปลองกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างวิ่งดีขึ้นไหมรถมีอาการแปลกไปไหมนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวว่ากันครับ